ตอนนี้เรามาติดตาม ตีอบต.ถาบอน มารับของจากนายก รักทุกจันทร์นะครับและเครือข่ายของอบต.ของชาวตำบลถาบอนนะครับที่มาบริจาค นะครับไหว้กับ อบต.นะครับไหว้กับท่านนายก รักทุกจันทร์นะครับนี่คือท่านนายกนะครับ ที่ท่านเองเป็นหัวเหลียวหัวแรงในการขับเคลื่อนในการรับ บริจาคจากพี่น้องประชาชนและก็ห้างร้านปากสุกปากส่วนนะครับของตำบลท่าบอนวันนี้
เรียกว่าเยอะมากนะครับท่านเยอะมากเลย
ครับตื้อตื้อตื้อว่าได้เยอะมากครับ
ได้เยอะมาก
อ่าได้เยอะมาก
สองวัน
ต้องวันเองอ่า
ร่องวันนะครับ อันนี้ร่องวันเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกนะครับทุกสักทุกจันทร์แล้วก็
อืมเป็นมาจาก
ส่วนราชการเจ้าหน้าที่พนักงานแล้วก็ชาวตำบลท่าบอนทุกคนนะครับทุกครอบครัวนะครับถือว่าเราจะลำเลียงไปให้ถึงมือนะครับอย่างแน่นอน
ภูมิใจนะครับภูมิใจว่าพี่น้องในตำบลท่าบอนพี่น้องใกล้เคียง มีความห่วงเอ็น ตกจะอยู่ชายแดนทหารพี่น้องประชาชนที่รับความเดือดร้อนเจอประโยชน์อยู่ศูนย์บักปิ้ง นะครับถึงได้รับความลำบาก เราท่าบอนเองก็ไม่ต่อติงนะครับตรงนี้ก็ ก็เป็นกำลังใจให้ทหารที่อยู่ชายแดนครับ